ดไปไม่เท่าไหร่ค่ะ 1,500 1,500สวัสดีค่ะ พบกับช่อง I am Ploy Path ก่อนอื่นเลยนะคะ คลิปนี้พลอยอยากขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ยอด sub ของพลอย 2,000 sub แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพลอยคิดว่าหลายๆคนเนี่ยได้รู้จักพลอยได้เข้ามาติดตาม เนื่องจากคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้มียอดวิวสูงสุดในช่องของพลอยแล้วนะคะ เกือบ 200,000 วิวแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพลอยเลยคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบแล้วก็ติดตามพลอยจากการที่ชอบให้พลอยทำสีผมต่างๆนะคะ คลิปนี้พลอยเลยอยากจะมาขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากจะมาทำคอนเทนต์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการย้อมทั้งหัวค่ะทุกคน มันตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายสำหรับพลอยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้พื้นผมของพลอยก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 สีในหัวเดียวเลยนะคะ มีหลายสีมากๆ แต่ที่พลอยคิดว่ายากเลยเนี่ยคือความยาวของผมพลอยแล้วก็ผมหนาด้วย ผมนี่ยาวเกือบถึงสะดือเลยนะคะ ข้างหลังนี่ก็คือยาวมากๆ ให้ดู ผมยาวเวอร์หนาเวอร์เลยนะคะ แต่อุปสรรคเหล่านี้พลอยไม่กลัวนะคะ วันนี้จะมาทำเพื่อคนดูกัน จะย้อมทั้งหัวให้ดูนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าผมยาวแล้วก็ผมหนาผมดำด้วย อยากย้อมทั้งหัวเนี่ยมันจะย้อมติดไหม มันจะต้องกัดด้วยสีอะไร กัดกี่รอบยังไง เดี๋ยววันนี้พลอยจะมาเป็นคนที่ทดลองให้เองนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้พลอยจะใช้ยี่ห้อของ nigao นะคะ เพิ่งไปซื้อมาเลยดู เยอะมาก มีทั้งตัวกัดแล้วก็ยาย้อมผมนะคะ หมดไปไม่เท่าไหร่ค่ะ 1,500 1,500 โนสปอนแต่อย่างใดนะคะ ถ้าnigaoเห็นก็ อยากให้มีสปอนสักคลิปหนึ่งนะคะ <laughs> นี่ซื้อเองหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาอธิบายสีให้ดูอีกทีว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก่อนจะย้อมกันเราก็ต้องทำให้พื้นผมสว่างก่อนนะคะ ก็จะกัดสีผมก่อนโดยใช้nigao Max Light นะคะพลอยใช้ 5 กล่องเลย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เพราะว่าพลอยคิดว่าอยากจะกัดสัก 2-3 รอบหรือไม่ก็4 รอบไปเลย ไม่ได้กลัวผมพัง แต่ผมต้องสีผมมันต้องเป๊ะอะไม่รู้อะนี่ 5 หลอดเลยนะคะ ต่อไปพอลงตัวกัดปุ๊บก็ผสมด้วย Developer นะคะพลอยลงที่ 9% นะคะนี่ ต่อไปพอผมสว่างแล้วพลอยจะลงด้วยสี 6.11 ค่ะนี่เห็นเขาบอกว่าเป็นสีออกแบบ เทาหม่นๆหน่อยนะคะ แบบไม่ได้สว่างมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมาลองกัน ตัวนี้พลอยก็ซื้อมา 4 หลอดค่ะ อันนี้ทั้งหัวเหมือนกันพลอยจะย้อมทั้งหัว นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มย้อมกันเลยดีกว่า ลืมบอกนะคะว่าคลิปนี้พลอยจะใช้น้ำมันมะพร้าวด้วย เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ จะทาที่ผมก่อนที่เราจะกัดสีผมกัน เขาบอกจะยิ่งทำให้ผมเนี่ยไม่เสียจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองใช้กันด้วย โอเคค่ะ
เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาแบ่งผมกันก่อนนะคะพลอยเริ่มจากทำช่อล่างก่อนนะคะ ช่อข้างบนซ้ายขวาเราก็มัดเก็บไว้ก่อนนะคะ ตามแบบในคลิปเลย สภาพอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยนะคะ เพราะว่าทำเองคนเดียว <laughs> ดูดิ ขั้นตอนถัดไปพลอยลงด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ทาที่ผมบริเวณที่พลอยจะกัดสีผมกันนะคะ ก็คือกัดทั้งหัวแหละ ทาทั้งหัวแหละครับ นั่นแหละทาไปเลย ทาเสร็จเรียบร้อยผมก็จะมันๆแผลบๆแบบนี้นะคะ พร้อมลงกระทะไม่ใช่ไปผสมน้ำยากัดกันเลยนะคะ ใช้ของ nigao แม็กไลท์นะคะ บีบแกะซองบีบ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 นะคะ เสร็จแล้วต่อด้วย developer 9% นะคะเคาะเคาะเคาะแน่นมากแม่ คนนะครับนี่แหละให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อไปทาที่ผมค่ะ บริเวณตรงนี้นี่สีเข้มมากพลอยจะเริ่มทาตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะสีผมเนี่ยเคยกัดสีดำมาก่อนนะ อยากให้ตรงนี้สว่างสีจะได้ติดดีๆนะคะ ทาไปเลยทาให้ทั่ว พยายามสางผมแล้วก็แบะๆผมนะคะ สีที่กัดเนี่ยจะได้เข้าเส้นผมเราเนี่ยทั่วถึง สีผมจะได้ไม่ด่างนะคะ มาเริ่มช่อที่2กันนะคะพลอยเริ่มจากปลายผมเหมือนเดิมค่ะ ปลายผมเนี่ยสีเข้มมากๆนะคะ เคยย้อมสีดำมาก่อน มาต่อกันที่หลังผมนะคะ อย่าลืมนะคะ แบบแบะแบบแบะสางๆนะคะ สีผมสีกัดเนี่ยจะได้เข้าทั่วถึงนะ ผมจะได้ไม่ด่าง มาเริ่มช่อต่อไปกันเลย โอ้ยงานยากจังเลย ผมก็หนา ผมก็เยอะ โอเคนะคะ แบ่งผมให้ดี แล้วก็ปาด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  รีบกัดรีบย้อม เมื่อยตูดเหลือเกินพระคุณ อ่ะ งานยากไม่ยากล่ะ ให้ดูความยาวของผมอีกที โอ้โห ยาวพอจะมัดใจเธอได้หรือยังแฮะ <laughs> อย่าลืมหลังผมด้วยนะคะ ทาให้ทั่วนะ สีผมจะได้ไม่ด่างไม่พูดซ้ำเจ็บคอ ยากัดหลอดแรกของพลอยหมดแล้วนะคะ ทุกคน ผมยาวแล้วก็หนาแล้วก็ใช้เปลืองมากๆเลยนะคะ บีบเข้าไปนะคะ หลอดใหม่ เท developer นะคะ คนคนคนแล้วก็ทาที่ผมกันเลยนะคะ สูตรไอ้เว้นโคงเว้นโคนอะไรนี่เก็บไว้ก่อนนะคะ ขี้เกียจทำ <laughs> มาเริ่มที่หน้าม้าของเรากันต่อนะคะ ถึงเวลาเปิด เอ้ย แสบตาไหมล่ะคะทุกคน เปิดหน้าผากแล้ว เบาแสงหน้าจอกันหน่อยเด้อ โอเคนะคะ เกลี่ยให้ทั่วผมเลย แล้วก็รอให้ครบ 20 นาทีกันนะคะ นี่สีสว่างไม่น่าเช็ดกันไป โอเค ไปล้างกัน อะเฮ้ มาไวเหมือนโกหก ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สีผมยังไม่ตรงตามแบบที่เราต้องการนะคะ สียังเข้มอยู่มากๆ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะเก็บไอ้ตรงที่มันสว่างเนี่ยเก็บเข้าไปก่อน เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยแบ่งผมกันนะคะ เพราะว่าพลอยเนี่ยมองไม่ชัดเลย พอแบ่งผมสว่างๆอันนี้ไว้ แล้วพลอยก็จะย้อมแค่ตรงที่มันยังเหลือสีเข้มๆนะคะ โอเค ไปเริ่มผสมยากัดกัน นั่นแหละ เน้นตรงสีเข้มๆนะคะ สีที่ยังไม่ค่อยสว่างเนี่ยพลอยก็จะทาไปเยอะๆเลยเนี่ยช่วงปลายๆเนี่ย เคยย้อมสีดำมาก่อนนะคะ กัดยากมากๆ รอ 20 นาทีนะคะ ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเนี่ยสว่างขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาลงสีกันเลยนะคะ สีจะออกเทาหม่นๆ สีควันบุหรี่นะคะ เดี๋ยวเราแกะกันเลย เนื้อสีของเขาจะเป็นประมาณเหลืองๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกก็งง เอ๊ะ ไม่หรอก ก็คงใช่ <laughs> ตามด้วย Developer 6% นะคะ นี่ เทไป จะรู้สึกถ้วยมันเล็กไปไหม ถ้วยเล็กไปอ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ้วยกันก่อนดีกว่านะคะ นี่เปลี่ยนเป็นถ้วยที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าพลอยยังต้องใช้อีก 4 หลอดเลยนะคะ เอ้ย อีก 3 หลอดสิ เพราะว่าใส่ไปแล้วหลอดนึง นี่นะคะ แล้วพลอยก็ลงด้วย BV 0044 นะคะ เป็นสีแม่สีม่วงน้ำเงินนะคะ ของ D-Cat นะ อันนี้พลอยจะใช้แบบเอาไปลบพวกลายเหลืองของสีผมเราอะ มันจะได้แบบขับลายเหลืองออกไปสีเทาจะได้ชัดนะคะ พอผสมจนเข้าที่ก็ทาเลยนะคะ สีเนี่ยค่อนข้างที่จะติดไวอยู่นะ พลอยทาไปประมาณ 4-5 นาทีสีก็ขึ้นแล้วนะ สีเห็นชัดมากๆ มันค่อนข้างดีตรงที่พอเราทาไปเนี่ยมันจะเห็นเลยว่า เอ้ย ตรงไหนมันยังไม่ได้ถูกกลบ ตรงไหนมันยังเหลืองอยู่ ยังส้มอยู่นะคะ ก็สามารถทาทับไปได้เลย สีของเขาเนี่ยดีจริงๆเลยนะคะ เนี่ยทุกคนดูเห็นแป๊บเดียวสีเทาขึ้นแล้วทั้งหัวนี่มันจะออกแบบว่าเทาน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะคะ เพราะว่าเราผสมสี BV 0044ของ DCAT ลงไปด้วยนะคะ สีของคลิปที่แล้วเนี่ยแหละเราเอามาใช้ร่วมกันนะคะ ประหยัดกันไปอีกนี่ตรงไหนเนี่ยเห็นไหมมันยังเหลือเหลืองๆเนี่ยเราก็ทับทับทับไปนะคะ จะได้ไม่พลาดสีจะได้เท่าๆกัน คลิปนี้นี่อยากให้เห็นความมานะของพลอยมากเลยนะคะ ถุงมือนี่ก็คือขาดไปอย่างละคู่นะคะ ก็เลยต้องใช้ถุงมือเนี่ยสลับกัน ดูสภาพผมดูหน้าโอ้โหฉันนึกว่าฉันไปเล่นโคลนมาจ้า ดูคอคือคอนี่ไม่เท่าไหร่อย่าดูพวกแขนเกิด <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปล้างกัน
ชวิงไปอาบน้ำสระผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สีที่ได้จะประมาณนี้นะคะ ถือสีเนี่ยมันจะไม่ได้สีเทาจ๋านะคะ จะเป็นสีออกแบบว่าน้ำตาลหม่นๆอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวชอบมากๆ เพราะพลอยเนี่ยไม่ได้กัดจนสว่างจนสีเนี่ยติดได้ตรงตามแบบที่เราต้องการนะคะพลอยกัดเท่าที่ผมพลอยไหวนะคะ เคยย้อมผมสีดำมาด้วย กัดได้เท่านี้คือได้สีแบบนี้คือแบบภูมิใจมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยให้ดูสีข้างหลังกันนะคะ
สีผมข้างหลังจะประมาณนี้นะคะ มันทำให้แบบหน้าเราสว่างขึ้นมากๆทุกคนพลอยชอบมาก
สีสวยใช่ไหมพลอยหวังว่าหลายๆคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็สีผมนี้นะคะ เพราะว่าพลอยเนี่ยตั้งใจทำมากๆนะคะ ใช้เวลาแบบตั้งแต่บ่าย 3ถึงเที่ยงคืนนะคะ 15 16 17
18 19 20 21 22 23 24
10 ชั่วโมงเลยนะเว้ยทุกคน อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้พลอยโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พลอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พลอยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย